ทางด้านของแกนนำนปช.ก็เตือนไปยังกองทัพนะครับว่าปกป้องรัฐบาลโดยเชื่อว่าหากทำรัฐประหารสงครามกลางเมืองจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับโดยเตรียมชุมนุมใหญ่ในวันที่ 13 มกราคมพร้อมกับการประกาศปิดกรุงเทพของม็อบประชาธิปัตย์ครับ นางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.กล่าวว่าการประกาศปิดกรุงเทพของม็อบประชาธิปัตย์ไม่ใช่แนวทางการปฏิรูปประเทศอย่างที่ชอบกล่าวอ้างแต่หวังกลับเข้าสู่อำนาจด้วยรัฐาธิปัตย์และจะยิ่งทำให้ประเทศถอยหลังจึงขอเรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.แสดงบทบาทในการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยเฉพาะการกระทำที่ขัดขวางการเลือกตั้งซึ่งมีความผิดตามกฎหมายอย่างชัดเจน ทางนี้ขอเรียกร้องให้กองทัพทำหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยให้รัฐบาลอยู่รักษาการจนกว่าจะได้รัฐบาลชุดใหม่ซึ่งกองทัพต้องตระหนักและเรียนรู้ถึงการรัฐประหารที่ไม่ได้ส่งผลดีต่อประเทศชาติครับ
การกล่าวอ้างปฏิรูปประเทศไทย และปฏิรูปอย่าง คนดีแต่เริ่มต้น ด้วยการเผด็จการจะปิด ประเทศไทยปิดกรุงเทพไม่ให้คน ออกเดินทางหรือไปที่ไหนที่ไหนนี่เขาเรียกว่าปฏิรูปได้อย่างไรอันนี้มันเผด็จการของคนกลุ่มน้อยที่กระทำต่อคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครแท้ๆค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเอ่ยอ้างคำว่าปฏิรูปเพราะปฏิรูปนั้นเป็นการทำให้ดีขึ้น และเป็นการทำในระบบ และเป็นการทำในระบอบประชาธิปไตย แต่สิ่งที่เขาทำ ขณะนี้ไม่สามารถเรียกว่าเป็นการปฏิรูปได้ เป็นการทำให้ประเทศถอยหลัง หันหลังให้กับระบอบประชาธิปไตย
นายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปช.กล่าวว่าการปิดกรุงเทพปิดประเทศเป็นการนำประชาชนและประเทศชาติมาเป็นตัวประกัน ขณะที่กกต.เองก็แสดงบทบาทสอดรับกับการเคลื่อนไหวของม็อบประชาธิปัตย์ซึ่งกกต.ทั้ง 5 คนควรลาออกหากไม่สามารถจัดการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ได้ จึงต้องเป็นภาระหน้าที่ของคนเสื้อแดงที่ต้องปกป้องระบอบประชาธิปไตยโดยเตรียมนัดชุมนุมใหญ่เปิดประเทศไทยในวันที่ 13 มกราคมควบคู่ไปกับการปิดประเทศของม็อบประชาธิปัตย์ซึ่งปีนี้จึงเป็นปีแห่งการต่อสู้ของคนเสื้อแดงครับ
แต่เอากันเป็นว่า นัดหมายกันล่วงหน้า เมื่อคุณคิดจะปิดประเทศวันที่ 13 มกรา ปิดประเทศ 13 มกรา เราก็นัดเปิดประเทศกันในวันที่ 13 มกราเหมือนกัน รายละเอียดขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนั้น จะได้อธิบายความตามลำดับ แต่ในเบื้องต้นนั้น ได้แจ้งไปยังพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง และผู้รักประชาธิปไตยทั้งแผ่นดินว่า ได้เวลาที่ท่านทั้งหลายจะต้องเตรียมพร้อมกันแล้ว และที่สำคัญที่สุด เราก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ภายใต้รัฐธรรมนูญ ทุกประการ ภายใต้กฎหมายทุกประการ
ด้านนายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำนปช.ได้เตือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกต้องสั่งและทำตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บังคับบัญชาพร้อมเตือนนะครับว่าอย่าคิดทำรัฐประหารซึ่งนอกจากจะไม่ช่วยแก้ไขปัญหาแล้วจะยังนำไปสู่สงครามกลางเมืองอย่างไรก็ตามขอเรียกร้องให้กกต.พิจารณาขยายระยะเวลาในการรับสมัครสสออกไปจากเดิมด้วย